ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคำถวายฏีกาอิ๊งค์ทรยศชาติไม่ควรเป็นนายกต่อไปดร.อานนท์ลงชื่อร่วมแล้วกว่าร้อยพบนายทหารและตำรวจแพทย์ข้าราชการเพียบจากกรณีคลิปเสียงผู้นำไทยกับกัมพูชากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และดำเนินการเพื่อที่จะเอาผิดตามกฎหมายยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องซึ่งกลุ่มนักวิชาการได้มีการออกมาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่โดยอาจจะนำพาไปสู่จุดจบของนางสาวแพทองธารในอีกไม่นานล่าสุดวันนี้ค่ะ 25 มิถุนายน 2568 รองศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงความเคลื่อนไหวในกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยเนื้อหาบางช่วงระบุว่าขอเชิญนักวิชาการนักวิจัยอาจารย์มหาวิทยาลัยครูทุกท่านร่วมกันลงนามนะครับเกษียณอายุราชการแล้วหรือไม่ได้สอนหนังสือแล้วก็สามารถที่จะร่วมลงนามได้กับเรียนเชิญครับวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลพระราชกรุณากราบฝ่าละอองธุลีพระบาทปวงข้าพระพุทธเจ้านักวิชาการนักวิจัยและอาจารย์มหาวิทยาลัยผู้มีหน้าที่ของปวงชนชาวไทยในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ว่าเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยดังรายนามแนบท้ายหนังสือนี้ได้พบการกระทำอันเป็นการทรยศต่อชาติของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีอันเป็นการฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและกฎหมายอีกหลายฉบับไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอีกต่อไปด้วยปรากฏข้อเท็จจริงที่แพร่หลายในสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โดยนายฮุนเซนประธานวุฒิสภาและผู้นำประเทศกัมพูชาได้เผยแพร่คลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายฮุนเซนกับนางสาวแพทองธารความยาวประมาณ 17 นาทีซึ่งเป็นคลิปเสียงการสนทนาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 โดยมีล่ามชาวกัมพูชาเป็นผู้แปลการกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นทหารของชาติผู้ทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องดินแดนและอธิปไตยของชาติว่าเป็นคนฝั่งตรงข้ามกับเราซึ่งเรามีความหมายถึงนายฮุนเซนและตัวผู้พูดคือนางสาวแพทองธารและยังมีข้อความอีกหลายข้อความที่แสดงให้เห็นว่านางสาวแพทองธารยินยอมที่จะกระทำการให้ดังที่นายฮุนเซนประสงค์ดังปรากฏคำพูดว่าให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้วนางสาวแพทองธารกล่าวผ่านล่ามแปลภาษาก่อนกล่าวต่อไปว่าจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้ ลักษณะการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ทั้งยังฝ่าฝืนต่อคำถวายสัตย์ต่อองค์พระมหากษัตริย์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 50 มาตรา 52 และมาตรา 161 ในลักษณะร่วมสมคบกับนายฮุนเซนผู้นำประเทศกัมพูชา ซึ่งในเวลานี้เป็นอริราชศัตรูของราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้นางสาวแพทองธารยังใช้อำนาจของฝ่ายบริหารสั่งการ หรือดำเนินการอันเป็นการสมยอมตามที่อริราชศัตรูประสงค์ เป็นปัญหาการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรไทย ต่อมานางสาวแพทองธารยังแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ยอมรับว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างตนกับนายฮุนเซนจริง โดยเป็นการสนทนาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 และพยายามอธิบายต่อสาธารณชนว่าเป็นเทคนิคการพูดโน้มน้าวจูงใจ ซึ่งไม่สามารถรับฟังเหตุผลของคำอธิบายดังกล่าวได้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียังละเลยต่อหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายอีกหลายประการ อันเป็นการทำลายหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรมของประเทศ ได้แก่การนิ่งเฉยกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ได้รับโทษจำคุกเลยแม้แต่วันเดียว กลับไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 เป็นเวลาถึง 6 เดือน ทั้งที่ต้องรับโทษเป็นเวลา 1 ปี ตามประกาศพระบรมราชโองการ ปวงข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารเข้าข่ายการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามที่กล่าวข้างต้น การกระทำหลายประการอันเป็นการทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียเกียรติภูมิ และอาจสูญเสียอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดน ทั้งบนแผ่นดินและทะเล อันเป็นพระราชอาณาเขตของไทย จึงไม่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบบังคมทูลพระกรุณา เพื่ออาศัยพระราชปัญญาและพระบารมีทั้งในพระราชฐานะองค์พระมหากษัตริย์ องค์รัฐาธิปัตย์และองค์จอมทัพไทย เพื่อพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติบ้านเมือง ทั้งนี้ควรไม่ควรประการใด แล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นอกจากนี้ในช่วงท้ายดร.อานนท์ค่ะ ยังได้มีการนำบัญชีแนบท้าย ซึ่งเป็นรายชื่อบุคคลที่ร่วมกันลงชื่อในครั้งนี้ เช่น ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร รองศาสตราจารย์ ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง อดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อย่างไรก็ตามค่ะ ใน Facebook ของดร.อานนท์ที่ปรากฏรายชื่อนั้น มีผู้ร่วมลงนามแล้ว 88 ราย และยังมีที่เข้ามาในช่องคอมเมนต์เพื่อแสดงตัวร่วมด้วยอีกนับร้อย ซึ่งก็มีทั้งข้าราชการ แพทย์ นายทหาร และตำรวจนอกราชการ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ